ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การสนับสนุนทุกช่องทางเลย คลิปนี้ก็เป็นคลิป random นะ เราจะมากัน ในหัวข้อที่ว่านะคะ ความรู้สึกของเขาทั้งหมดตอนนี้นะคะ ที่มีให้กับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงนะ ทั้งหมดในใจเขานะคะที่ รู้สึกกับคุณนะตอนนี้นะ รู้สึกยังไง เนาะ คลิป random ก็สามารถรับชมได้ทุกคนเลยนะคะ ทุกธาตุทุกราศีนะ ขอดูพลังงานนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นค่ะ คนที่คุณนึกถึงถามถึงนะตอนนี้นะ ความรู้สึก ขอดูพลังงานเขาก่อน หกไม้นะคะ โอ้ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์นะคะทำงานเก่งมุ่งมั่นในเรื่องของงานเรื่องของ การประสบความสำเร็จ ในชีวิตของเขานะ หรือว่าตอนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้นะคะนะเขาเป็นคนที่ จริงจังนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตมากๆ ในเรื่องของงานด้วยนะ เขาเป็นคนที่ เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางนะคะ หรือว่า จะต้อง ทำงานที่แบบ ออกนอกสถานที่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนเนาะ คนคนนี้นกรู้สึกว่าตัวเขาอะ เป็นคนที่จริงจังนะแล้วก็เป็นคนที่ ดูสุขุมนุ่มลึกนะคะ อาจจะเป็นคนที่พูดน้อยนะคะ เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถ มีความเป็นผู้นำสูง มีเสน่ห์นะคะนะ มีพลังงานของ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ น่าจะเปิดใจยากด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่แบบว่าหวงพื้นที่ส่วนตัว มีโลกส่วนตัวเนาะ แล้วก็เก็บความรู้สึกด้วยคนคนนี้ เป็นคนเด็ดขาดค่ะ เด็ดขาด แล้วก็เป็นคนที่ พูดจริงทำจริงค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่ตรงนะ พูดตรงนะคะคำพูดของเขาอะ ขอดูนะคะว่า ความรู้สึกนะคะ ทั้งหมดที่เขามีให้กับคุณตอนนี้นะ เขารู้สึกยังไงบ้างนะ นกขอดูความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีให้กับคุณตอนนี้หน่อยนะ โอ้โห The Devil The Empress ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอ้โห Justice Queen ถือเหรียญ 9ถ้วย เขาพึงพอใจคุณมากๆนะคะ พึงพอใจเขาชื่นชมคุณอะนะ ขึ้น The Empress นะคะ แล้วก็ Queen เหรียญ ชื่นชมคุณ คุณวางตัวดี คุณจิตใจดีนะ เขารักคุณค่ะ คนคนนี้ ทั้งรักทั้งสิเนหาทั้งพิศวาสนะคะ ไพ่ขึ้นแบบนี้จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ เขาหึงหวงคุณด้วย เป็นไปได้นะ ถ้าเขาเป็นคนแบบนี้เนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์ความรู้สึกเก่งนะ ตัวตนของเขาคุณอาจจะรับรู้หรือไม่รับรู้ก็ได้ว่าเขาอะหึงหวงคุณนะ ตกเป็นทาสรักคุณไปแล้วนะคะ คนคนนี้ มีความรักความพิศวาสสิเนหาคุณมากๆนะคะ เขารักคุณ เขาจริงใจกับคุณนะคะ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยชัดเจน <coughs> ขออภัยนะคะ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนแล้วก็จริงจังนะคะ เขาอยากจะทำแบบนั้น เดี๋ยวขอดูอีกนะคะว่า ความรู้สึกทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ในใจเขาที่เขามีให้กับคุณนะ เขารู้สึกยังไงนะ ความรู้สึกของเขา โอ้โห The Lover นะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคู่แท้ คุณคือรักแท้ เป็นรักแท้ของเขานะคะเนี่ย เขาอยากผูกมัด อยากจะชัดเจนคุณนะ อยากจะชัดเจนกับคุณ อยากจะมั่นหมาย อยากจะแต่งงานนะคะ อยากจะได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตคู่ครองของเขานะคะเนี่ยนะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะ จริงจังมากๆ คุณคือคนที่เขาอยากจะลงหลักปักฐานด้วยนะคะ คุณคือคนที่เขารักนะคะ แล้วก็ปรารถนาที่จะให้มาเป็นคู่ชีวิตของเขานะ มีพลังงานของชาวราศีตุล ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยนะ King of Swords ขึ้นมา2ใบ 2สำรับนะ เขาดูคุณตลอดอะ คนคนนี้ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่พูดนะ เขาเงียบ แต่เขาเก็บทุกรายละเอียดที่เกี่ยวกับคุณ คุณไม่เคยแบบคลาดสายตาเขาได้นะ เขารู้สึกยังไงนะคะ เขาหลงไหลคุณนะ หลงไหลทั้งความน่ารักความอ่อนโยนของคุณ ความสดใสของคุณนะ เป็นความแบบเสพติดอะ คือ ทั้งคลั่งไคล้ทั้งแบบปรารถนาคุณมากๆนะคะนะ เขามีความสุขนะคะที่ มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาได้นึกถึงคุณได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณแล้วก็ถ้าคุณอยู่ <coughs> ห่างไกลกันนะเป็นไปได้นะว่าเขาอ่ะ ก็อยากจะอยู่ใกล้คุณ นะไม่อยากห่างจากคุณเลย คลั่งรักหนักมากนะคะคนคนนี้6ถ้วยนะคะคิดถึงนะ บางท่านบางคนเป็นรักต่างวัยนะคะหรืออยู่ห่างไกลกันเนาะเขาคิดถึงค่ะเขาอยากอยู่กับคุณอยาก ใกล้ชิดคุณนะคะนะคุณคือคนที่ใช่คนที่เขาปรารถนา คนที่เขารอคอยนะแล้วก็เขาก็อยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้ด้วย คุณคือคนที่เขาจะไปต่อในอนาคตนั่นเองนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเป็นความรู้สึกที่จริงจังเนาะ อยู่ไกลกันนะคะในบางท่านบางคนเนี่ยอยู่ไกลกันแต่ว่า เป็นความรักที่เขามั่นคงกับคุณมากๆ Queen of Cup นะคะ เขารักคุณมากๆนะคะคนคนนี้นะ คุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะคะ แล้วก็เขาอยากมอบความรักที่อบอุ่นหัวใจให้กับคุณนะคะนะ เหมือนเขารู้ด้วยนะคะว่าคุณกำลังรอเขาอยู่ เขาก็ปรารถนาที่จะเจอคุณนะคะเนาะ เขาก็รู้ว่าคุณรักเขานะคะเขาสัมผัสได้นะ Nine of Cups นะคะ คนคนนี้เขา ถูกชะตาต้องใจกับคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะนะ คุณมีเสน่ห์มากๆนะที่แบบดึงดูดความสนใจเขา ซึ่งตัวเขาเนี่ยนกมองว่าเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเช่นกันนะ เก่งทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องของวาทศิลป์การวางตัวเสน่ห์ทั้งรูปร่างหน้าตา ของเขาก็มาเต็มเหมือนกันนะ แต่เขารู้สึกว่าเขามีใจให้กับคุณอะ จริง ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณเป็นความรักที่เขาปรารถนามาตลอดนะคะเนี่ย ต่างคนต่างแบบ คุณก็อาจจะรอเจอคนที่ใช่นะคะ เขาก็เหมือนกันคุณคือคนที่ เขารอคอยที่จะได้พบได้เจอนะคะ แล้วพอมาเจอกันเนี่ยค่ะดูสิคะ มีแต่ความรักความรู้สึกที่ดี ให้กันนะ มันเป็นความรักที่อ่อนโยนนะคะแล้วก็ อบอุ่นหัวใจจริงๆเนาะ คุณและเขาเนี่ยเหมือนเข้าอกเข้าใจกันเหมือนรู้ใจกันนะ มองตาก็รู้ใจนะคะเนาะ ความรู้สึกของเขานะคะ ในใจเขาทั้งหมดตอนนี้ที่มีให้กับคุณ โอ้โห สองไม้ เขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีที่สุด เป็นความสัมพันธ์ที่ มีความสุขนะคะ อุดมสมบูรณ์ เขาอยากทำให้คุณมีความสุขที่สุด แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ แล้วก็เติบโตได้ในอนาคตนะ เขาอยากให้คุณ คุณและเขานะคะ อยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ ร่วมกันปลูกต้นรักครั้งนี้นะคะ ให้มันเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ นะ เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักแล้วก็อ่อนหวานมากๆนะ โอ้โห เขาคงไม่เลือกใครแล้วแหละ เลือกคุณคนเดียวนะคะ ไพ่ขึ้นมาดีมากเลยนะ สองสำรับนะ เก้าดาบนะคะ เก้าดาบ นกว่าเขามีความกังวลใจอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ นี่ขึ้นมานะคะ เป็นสี่ถ้วยนะ เขาไม่ชอบนะคะ เขาไม่ชอบที่จะต้องแบบอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่า ตอนนี้การที่เขาต้องรอคอยการได้พบได้เจอคุณเนี่ย มันอาจจะต้องรอใช่ไหม เขารู้สึกว่าการรอคอยมัน แสนจะทรมานนะคะ เขาไม่ชอบความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่ ต้องอยู่ห่างไกลกันนะคะ นะ เขาอยากอยู่กับคุณ อยากเจอคุณนะคะ นะ อยากใช้เวลาดีๆร่วมกัน เขาคิดถึงคุณมากนะ ตอนนี้นะ สี่ถ้วย ถ้าคุณห่างไกลกัน คิดถึงมาก คิดถึงมาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบ เอาคุณออกจากหัวได้เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างเขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ดอกไม้และสายฝนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะสวยงามสำหรับคนอื่นๆ แต่เขาเนี่ยนะ เขาคิดถึงแต่คุณน่ะ คิดถึงคุณมากๆนะคะ นะ ขอดูค่ะว่า ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณเนาะ ขอดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอก อยากจะส่งถึงคุณ ในตอนนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ เขาอยากบอกอยากส่งข้อความอะไรถึงคุณคะ โอ้โห คิดถึงค่ะ คิดถึงสิเนหา อยากสัมผัส คิดถึงกลิ่นหอมของคุณ รักคุณนะคะ เสพติดคุณมาก บางทีเหมือนกับเขา ตกอยู่ในห้วงอารมณ์ที่คิดถึงแต่คุณอะนะ โอ้โห เขาคิดถึงคุณนะคะนะ หรือว่า เขาอยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารก็ได้นะ โอ้โห 8ไม้นะคะนะ อยากติดต่อสื่อสาร อยากพูดอยากคุยหรือว่าอยากมาเจอแล้วนะคะณตอนนี้นะ ถ้าอยู่ห่างไกลกันอยากเจอแล้วนะคะนะ อยากอยู่ด้วย อยากอยู่ด้วย อยากมีเวลาที่ดีอยู่ด้วยกัน1เหรียญนะคะ คุณและเขาเนี่ยอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารหรือว่ารักออนไลน์ได้นะคะนะ ขึ้น1เหรียญเนี่ย เขาอยากบอกคุณว่าเขามีหัวใจที่มั่นคง มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะ Judgment นะคะ คุณคือคนที่ใช่ สำหรับเขานี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก แล้วก็ เขาอยากบอกว่า เขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะนะ เขาคาดหวังแล้วก็ปรารถนาให้ความสัมพันธ์นี้นะ มีโอกาสได้สมหวังกับคุณค่ะ 7ถ้วย คุณคือความสุขความสดใสของเขานะ คุณน่าจะเข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกมีมุมที่ สดใสนะคะ แล้วก็ มัน ปลุกความเป็นเด็กหรือความกระชุ่มกระชวยอะไรอย่างเงี้ยนะ ชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยในตัวเขา อีกครั้งหนึ่งนะ คนคนนี้เขาอาจจะ คือเขาเป็น King of Swords อะเขาอาจจะไม่ค่อยมีมุมนี้ แต่คุณเข้ามานะคะ คุณทำให้เขา มีความสุข นะคะ อยู่ในโลกของคุณและเขา รู้สึกว่าชีวิตเนี้ย มันมีความหมายจังเลยนะคะ ความสุขมันไม่ได้ยากเลยนะคะ ความสุขมันง่ายๆ แค่มีคุณอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คุณทำให้เขารู้สึกแบบนี้ ชีวิตมันง่ายขึ้น แล้วก็ความสุขก็คือ ก็แค่มีคุณนะคะ คุณคือความสุขของเขานะ นี่ก็คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณเนาะ ขอดูค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณอีกนะ โอ้โห The Star นะคะ คาดหวังจริงๆ คนคนนี้ คุณคือคนที่ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนพรที่เขาเคยขอเคยอธิษฐานนะคะ เขาได้รับแล้วนะ บางท่านบางคนคุยกับคนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงนะคะนะ The Fool การเดินทางนะคะนะ ความสดใส การได้เป็นตัวของตัวเองนะ การมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขารู้สึกว่าเขามีความสุขแล้วก็ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะนะ คุณมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดใจเขามากๆ เขาปรารถนาความรักครั้งนี้ แล้วก็ เขาคาดหวังอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ ดูไพ่สองใบนี้สิคะ The Star เนี่ยเป็นไพ่ตอนกลางคืนก็ยังส่องแสง อันนี้ก็เหมือนกัน คุณคือแสงสว่าง คุณคือสิ่งดีงามนะคะ ที่เข้ามาทำให้เขาแบบ มีความหวังในชีวิต มีความสุขในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ คนคนนี้ใน นกว่าในบางทีเขาอาจจะ ไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้ว แต่เขาก็มาเจอคุณนะ King of Cup เขารักคุณนะคะ อยากมีมุมที่โรแมนติกกับคุณนะ เขารักคุณนะคะ Knight of Cup เขารักคุณอยากมามอบความรักให้กับคุณ อยากเจอคุณ อยากบอกว่ารักคุณ ความรักมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ Nine of Cup King of Cup นะ ความรักนะคะ ครั้งแรกที่เจอคุณยังไงนะ เขาก็ยังรักคุณแบบนั้น แต่สิ่งที่ มันเพิ่มมากขึ้นก็คือความรักความห่วงใย ที่เขามีให้กับคุณนะคะ ไม่เคยห่างหายไปไหนเลยนะ มีแต่มากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นหัวใจ แล้วก็มีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับคุณมากๆ นี่คือสิ่งที่ เขาอยากจะบอกคุณนะ ก็ ประมาณนี้นะคะ 8 เหรียญใต้สำรับ นกมองว่า อีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณก็คือว่า เขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็ ตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้มากๆ แล้วตอนนี้เขาอาจจะตั้งใจนะคะ ทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะ เพื่อความสัมพันธ์นี้ด้วย นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ 8 เหรียญกับเด็กถือเหรียญเนี่ย เขากำลังเก็บเงินนะคะ หรือว่าคือเขาอยากจะให้ชีวิตเขาพร้อมแล้วก็สามารถที่จะดูแลคุณได้นะคะ แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็เหมือนกับว่าเขาก็อยากจะดูแลตัวเองได้นะ ไม่อยากให้คุณแบบ ต้องเหนื่อยเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีนะคะ แล้วก็ความรักที่สุขสมหวังกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ